ปัตตานี มีอะไรให้เที่ยวนะเหรอ สวัสดีคุณผู้ชมที่หน้าตาดีกับว่านไฉทุกคนนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยว ปัตตานี ทะเลที่นี่น้ำใสแจ๋วเลย และปัตตานีเนี่ยนะครับก็ยังมีบางปู อ้าวบางปูไม่ได้อยู่สมุทรปราการเหรอ ที่ปัตตานีก็มีครับเป็นคนละปูกัน ปูอะไรอ่ะ ปูแบล็คเฮดครับ แค่อยากให้รู้ไว้ว่าปัตตานีสวยงามเท่าไหร่ อาสาพาไปหลงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อี พี ห้า ปัตตานีที่รัก
ขวดแก้วใบเล็กที่บรรจุทรายข้างใน แทนเข็มเวลาด้วยปริมาณที่ลดไป นาฬิกาทรายที่บรรจุลมหายใจจะใช้ยังไงคุ้ม ชีวิตของเรามีค่าเท่า
ที่บอกว่าปัตตานีทะเลสวยเนี่ยเพราะว่าเขามีหาดแฆแฆ หาดเนี่ยทรายขาวจั๊วเลยและน้ำก็ใสมากๆ และที่สำคัญไม่มีคนเลยเว้ย คุณอยากจะไป act ถ่าย เอ็ม วี ถ่ายรูปนานแค่ไหนเนี่ยก็ไม่มีคนเลยเว้ยมันสงบมากๆ ที่นี่คุณจะได้ยินแต่เสียงคลื่นและเสียงหัวใจตัวเอง แต่วันนี้ที่อยากจะพาไปเน้นๆเนี่ยก็คือบางปูปัตตานี
ดีครับ
ดีครับดีครับดีครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
เบกกี้คงกิจ
พี่คมกิตนะครับ
เอ่อ
บางปูนี่มีอะไรเที่ยวพี่
มีหลักๆที่นี่ก็อุโมงค์
อุโมงค์โกงกาง แล้วคนแถวนี้เขาทำอาชีพอะไรกันล่ะครับ
ประมงพื้นบ้านตรงนั้นเป็นเสื้อผ้ามือสองที่แรกของประเทศไทย
อ๋อ ฮะ
ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ขายของน้ำหลวงอยู่ผมก็อยู่ที่นั่น
อ๋อเป็นผู้คร่ำวอด
เป็นพ่อค้าขายขายขายเสื้อผ้าที่มือสองอยู่ที่น้ำหลวง
เอางี้ดีกว่าคือผมไปได้เสื้อแจ็คเก็ตมา พี่คมกิตบอกคมๆเลยว่าราคาเท่าไหร่
อ่าเดี๋ยวผมไปดูให้อ่ะ
ผมจะไม่บอกราคา
ไม่ต้องเดี๋ยวผมตีเอง
ผมได้มาสามพัน
ไม่เท่าไหร่แต่ตัวนี้ผมของเวียดนามตัวนี้ดูนี่เวียดนามอยู่นี่
ดูยังไงครับ อ้าว
เอา
เฮ้ย
ตัวนี้ไม่เกินห้าร้อย
เฮ้ย
ซื้อแพงไปสิ
ไปเที่ยวบางปูกันดีกว่าครับ
<laughs> ถ้ามาบางปูบางวันเนี่ยเขาจะมีของมือสองมาลงเป็นกระสอบกระสอบไว้ก็ไปช้อปปิ้งกันได้ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะอ่ะบางปูเนี่ยเขาเป็นชุมชนมุสลิมที่อยู่ตรงป่าชายเลนจ้า
อันนี้ล่องเรือไปแล้วเราได้เห็นอะไรบ้างครับ
อันดับแรกเลยนะนะเราเห็นความสมบูรณ์ของป่าที่นี่นะครับเพราะป่าที่นี่สมบูรณ์มากเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจากนั้นเราก็เข้าอุโมงค์เป็นอุโมงค์ต้นไม้แห่งเดียวในประเทศไทยเลยครับมีที่นี่ที่เดียวช่วงเย็นจริงๆมันจะมีไฮไลท์อยู่อย่างนึงก็คือนั่งเรือชมอาทิตย์อัสดงล่องเรือไปเรื่อยๆแล้วเห็นอาทิตย์ตกเรื่อยๆครับ
อ่า อ๋อ คือเห็นพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า
ละฟ้าเลยครับ
ป่าชายเลนที่นี่เนี่ยเก่าแก่ไปร้อยปีนะสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ บางต้นเนี่ยสูงเกินกว่าสิบเมตรเลยนะนั่งเรือก็ระวังตกน้ำด้วยนะ
เฮ้ยสวยมากอ่ะ คือผมไม่เคยเห็นป่าชายเลนที่ไหนสมบูรณ์เท่านี้มาก่อนเลยอ่ะ
แล้วพอเข้าไปแป๊บหนึ่งเว้ยเราจะเห็นว่าต้นไม้เนี่ยมันงุ้มเข้าหากันเป็นอุโมงค์เว้ยแปลกตาทีเดียวเชียว
เดี๋ยวเข้าไปในอุโมงค์เนี่ยลองเงียบเสียงนะครับ ปิดเครื่องยนต์นั่งเงียบเสียงใจเสียงนกเนี่ยเหมือนกับอยู่อีกอีกโลกนึงเลยอ่ะ
บางทีชีวิตที่จอแจเนี่ยมันอาจจะทำให้เราไม่ได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง จะเอายังไงต่อกับชีวิต ก็ตัดสินใจลำบาก แต่พอทุกอย่างเงียบลงที่อุโมงค์ต้นไม้นี้อาจจะทำให้คุณคิดอะไรออกก็ได้นะ สวัสดีครับผมคิดอะไรออกแล้วครับอะไรละอะไรของมึงมาบางปูผมก็อยากกินปูนะครับ
อะไรอะไรของมึงอ่ะ นั่นไงปู
ปูทะเลนะครับ
ใช่
ที่ชื่อบางปูเนี่ยเขาไม่ได้ชื่อบางปูมาเล่นๆนะ
ใช่ว่าแถวนี้เป็นแหล่งที่ปูชุกชุมมากๆเลย
นี่ไงเราดักแป๊บเดียวก็ได้ปูแล้วหมายถึงปูทะเลเหรอครับ อืมใช่
อันนี้คือ
ปูดำ
ปูดำเหรอครับแล้วเราจับมันได้ไหม
จับก็หนีนะครับ
อย่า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 
จะจับกันเนี่ย
จับก็หนีสิครับ
อันนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเขามีไข่หรือไม่มีไข่อะ
ก็อันนี้ตัวผู้
เฮ้ยเนี่ยจูครับจูจูปูครับ
นี่นะ
ไม่เอ้ยนี่ก็เชื่ออีก
จริงเหรอ
<laughs> จะพยายามมา insert insert award แบกกี้ครับเมื่อกี้คือรอก
อ่าใช่แต่มีอีกแบบหนึ่งก็คือขุดรูเจอรูแล้วก็แหย่เข้าไปมันจะหนีบแล้วเราดึงตัวมาออกมา
แล้วไม่เจ็บเหรอครับ
เราอย่าเอามือแหย่ที่เอาอย่างอื่นแหย่เข้าไป <laughs> นี่ถ้าเจอนะมันทะลุนะ
ทะลุนิ้วได้เลยครับ
ทะลุนิ้วแล้วครับแข็งแรงมาก
ล่องแยมาสิ
ก็นิ้วขาดเนี่ย
ไม่เจ็บแล้วฉันหนีบเบาๆเนี่ยฉันใจดี
โอ้ยใจดี
นั่งเรือต่อไปเนี่ยเราก็จะเห็นรากเว้ยรากเต็มไปหมดเลยเว้ยหมายถึงรากไม้ใช่ไหมใช่โอ้ยเป็นอะไรในวันนี้ชงมุกตลอดไม่เล่นให้เลยเนี่ยเหนื่อยไงขออยู่ตลกสักวันได้ไหมเล่นมุกทุกวันเนี่ยเล่นมุกจนกูจะเป็นหอยแล้วเนี่ย
เห็นเห็นอย่างนี้นะครับเป็นร้อยกิโลได้นะนะ
รากเนี่ยเหรอครับ
ครับ
อันนี้นะครับคือการนวดฝ่าเท้าด้วยรากโกงกาง
คือเหมือนเอาน้ำหนัก เกือบเจ็ดสิบกิโลของผมอะ นวดฝ่าเท้าอะ
เอออีตะปุ่มตะป่ำเนี่ยพอเราเอาเท้าเหยียบลงไปนะใครเห็นก็คิดว่าสบายแล้วสบายไหมเจ็บชิบหายเจ็บจนปากจู่เลยครับ
ทิ้งแบกกีไว้ตรงนี้แหละครับ ไปครับไปครับไปครับ
ในนี้มีมีคลื่นโทรศัพท์ด้วยนะ
ไปครับ
โทรก็ไม่ได้
ไปครับไปครับไปครับออกเรือครับ
นาฬิกาทรายที่บรรจุลมหายใจจะใช้ยังไงคุ้มชีวิตของเรามีค่าเท่า
อันนี้เราก็จะล่องเรือออกมาถึงปากอ่าวเลยนะเราก็จะเห็นว่ามีเหยี่ยวบินไปบินมาเออพวกเหยี่ยวมันจะชอบอาศัยอยู่แถวป่าชายเลนอะไรอย่างงี้ไงซึ่งประเทศตรงนี้ก็อุดหนุนชาวบ้านอุดหนุนแบกีได้นะครับแพ็กเกจคนละหกร้อยบาทล่องเรือชมอุโมงค์โกงกางกินอาหารทะเลแบบคนถิ่นตกเย็นชมพระอาทิตย์ตกแล้วก็ตกกลางคืนมีหิ่งห้อยด้วย
นี่ล่องเรือเสร็จเที่ยงพอดีนะครับแบกีก็อ่ะพามาทานข้าวที่บ้านนี่ไง
วัตถุดิบนี่
นี่อะไรอะครับแบกีครับ
เหมือน เหมือนเตรียมกันมา
นี่กินอาหารทะเลแบบคนใต้เนี่ยต้องแบบนี้ปูจับมาเมื่อกี้นึ่งสดๆแล้วก็มีแกงใต้เต็มไปหมดเลยครับ
มีอะไรบ้างครับวันนี้
ปลาบอกผ่านหลังแดดเดียวกินตั้งกระดูกได้เลยครับ มันจะกรอบ
อืม
อืม กรอบกรอบแบบไม่มีแบบสะดุดเลย
แล้วก็ปลาแก้วแกงส้มที่นี่เขาทำกันเองนะไม่เผ็ดไอ้ตัวนี้เป็นหอยนะครับเป็นหอยกันที่นี่เขาเรียกโลแกแล้วก็ยำสาหร่ายตัวนี้
อร่อยมาก เออนี่ไม่เคยเห็นเลยครับ
สาหร่ายตัวนี้เขาเรียกสาหร่ายผมนางเป็นสาหร่ายที่เดียวที่อยู่ในประเทศไทยที่อยู่ในอ่าวตรงนี้นะครับ
มีที่เดียว
ที่เดียว
เฮ้ยอันนี้ดีมากสารภาพเลยตอนแรกไม่กล้ากินหน้าตามันเหมือนผมที่อยู่ในท่อ <laughs> แต่พอกินแล้วอร่อยชิบเป๋ง
มีความสาหร่ายนะแต่ว่า
ใช่
texture เหมือนเส้นหมี่ว้าวมาก
<laughs>
อันนี้ ผมว้าวที่สุดนะ ปูที่มาจาก
ทะเลตะกี้เนี่ยแหละครับ
ใหญ่มาก นี่อะไรครับ
ไอ้นี่เป็นตัวหนีบก้านปูนะครับตัวนี้นะครับเอาช้อนเคาะยังไงมันก็ไม่แตกนะครับ
โอ้ยโอ้ย
จะมีน้ำ
ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดอยากกินปูนะคุณต้องไปแถบป่าชายเลนเว้ยปูมันจะหวานแล้วก็เนื้อแน่นกว่า
และมาที่นี่ผมบอกเลยว่าสตอสดคือสิ่งที่เด็ดดวงที่สุดบนโลกใบนี้
อืมไปด้วยกันค่ะ
คือมันอร่อยมากอ่ะ อืม หน้าม้าปิวคนดู
ปัตตานีก็เป็นเมืองที่เงียบๆเนาะแต่คนที่นี่น่ารักมากๆเลยคุณปัตตานีเหมาะสำหรับใครหรอ คงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการค้นหาตัวเองช่วงนี้มันไปต่างประเทศไม่ได้ไงมันก็ไปได้ไม่ไกลมากเชื่อเลยว่ามีหลายคนเนี่ยรู้สึกเบื่อเหมือนผมเนาะมันจำเจไปหมดเลยแต่การมาปัตตานีของผมในทริปนี้เนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมัน refresh สดชื่นซาบซ่านแล้วก็กลับมามีไฟในการทำงานอีกครั้งเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะเดี๋ยวพาไปดูทะเลที่นราธิวาสบ้างเออบอกเลยว่าคนละ feel เลยนะฝากรอติดตามด้วย Love you นะ กดแชร์อย่าลืมกดแชร์ให้นะเธอ Subscribe กดไลค์กดหัวใจก็ไม่ว่ากัน
แชร์เด